วันนี้เราจะมาจับของขวัญปีใหม่กัน เรามีสองอัน เรามีสองของขวัญ เป็นเสื้อที่เพื่อนไม่น่ามีในตู้อะยืดที่ไม่น่ามีในตู้ไม่น่าเกลียดนะคะ
น่าเกลียด ไม่น่า
ฉันน่าเกลียด
เฮ้ย ของฉันไม่น่าเกลียด
เฮ้ยหนู โอ้ยสีเขียวมันมาตามหลอกกูแล้ว
ไม่ได้ กล่องใหญ่มาก
มันเป็นของที่ทุกคนต้องใช้ค่ะ
แต่พี่แกไม่ใช้เหรอ
ทุกคนต้องใช้แต่พี่แก้วไม่ใช้
เออเราเป็นใครอะ
เออ
จริง
เออ
กูมาละกูมาเย่
เย้เฮ้
กูมาละกูมาเย่
ลิงอะลิงอะ
ลิงอะลิงอะลุงอะลุงอะ
ลุงกะลุงมาลุงมาลุงมา
เย้
ใครก็ได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่อย
ทำไมอ่ะทำไมพี่ไม่ยินดีแล้วอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ยอนดี
อ๋อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sertist
เออ ยูดี Channel อะไรหนูจะพูด อะไร
YouTube Channel อีกแล้วอะไร Channel
Channel
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้เรายังอยู่ในควันหลงของปีใหม่กันอยู่
ต้นคริสต์มาส
ใช่ ต้น
นะตอน
นี่ยัง
คริสต์มาส
นี้
อยู่อะ
ยังอยู่เลย
ตอน วันนี้เราจะมาจับของขวัญปีใหม่กัน ซึ่งอีกไม่กี่วันจะตรุษจีนแล้วแม่
เกี่ยวอะไรวะ
เอาก็
อ๋อ
ก็มันเลยปีใหม่มาแล้ว
มันเลยปีใหม่ไปแล้ว
เลยปีใหม่ไปแล้วจริง
มันจะจบเดือนอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรใจไปวาเลนไทน์ละ
เราถือว่าให้เป็นของขวัญสองเทศกาลไปเลย
แล้วมันใช้ได้จริงเหรอที่จะให้กัน
ปีใหม่
ใช้ได้จริง
ใช้ได้
โอ้
ของ
จริง
ย
หนูใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงทุกอย่าง
หนูว่าใช้ได้จริงทุกคนต้องใช้
โอเค อ่ะเราจับอะไรก่อนนะ
แต่ว่าปีนี้เราเรา
จับเสื้อก่อน
เรามีสองอันเรามีสองของขวัญ
โอ้
เราจะเริ่มกันที่ที่อะไรดีที่
เสื้อก่อนเพราะว่า
เสื้อเสื้อ
เบาๆ
จับเสร็จปุ๊บใส่เลย
อ่าโอเคถูกถูก
จับเสร็จแล้วใส่เลยถูกต้องใส่เพราะถ้าไม่ใส่วันนี้
ไม่ใส่
ไม่รู้ว่าเพื่อนจะใส่อีกไหมใช้ได้จริง
ใช้ได้
โอ้
ของ
จริง
ย
หนูใช้ได้จริง
หนูว่าใช้ได้จริง
เพราะว่าเสื้อที่เรามาจับวันนี้ไม่ใช่เสื้อโบโบเบ้เบ้คุณผู้ชม
กุมมาละกุมมาแก
เอ๊ะกูมีกลุ่มกูแก
เราบอกเลยว่าจริงๆเสื้อที่พวกเราเลือกมากันเป็นของ pre-order ทั้งหมดคือไม่มีในไทยเป็นของน้ำไทยนำอะไร
เป็นของนำเข้าถูกต้อง นำเข้า import import มาใช่
เข้า import มาทั้งสี่ตัวเป็นของ import
ใช่หนู import
ใช่ เพราะว่าจะเป็นเสื้อที่แบบพิเศษมากพรีเมียมมากๆใน
พี
ใช่
วันนี้
มัม
อาจจะมีสองชิ้นเนาะเป็นเสื้อกับอีกอันหนึ่งเป็นธีมงองูเพราะว่าปีนี้เป็น
เออ ใช่ งูเล็ก
งูเล็กใช่ไหม
ใช่
อ่ะเสื้อก่อนนะ
คือเราต้องบอกธีมเสื้อปะ
เป็นเสื้อที่เพื่อนไม่น่ามีในตู้อ่ะ
เอ
เออเออเออ
เออ
อ
เสื้อยืดที่ไม่น่ามีในตู้ไม่น่าเกลียดนะคะ
เสื้อน่าเกลียด ไม่น่า
ฉันน่าเกลียด
ของฉันไม่น่าเกลียด
เฮ้ยหนู
หนูอะไรลายอะไรอะหนู
เอ้าไม่ได้คิดแบบที่คิดกันเหรอ
โอเค เอาเป็นเสื้อที่เพื่อนไม่น่ามีในตู้
ไม่น่ามีคนดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
ก็ไม่น่ามีเหมือนกัน
ใช่ใช่เป็นเสื้อที่คนไม่ซื้อมาใส่อะ
ให้ มันน้อยออก
โออะไรนะ
เออได้
น้อย
ออก
น้อ
ได้ออก
ย ว้าย
ไม่รู้มีกันสี่คนไม่ได้
จะได้ไหมเนี่ย
Seven hours later.
ฉันคนแรก
ถูกถูกถูก
มาละกุมมาแก
มีโอกาสเลือกมากลุ่มกูแก
มากลุ่มบะเก
โกโกวา
อะไรที่แบบว่า
ถอดเลยถอดเลยเสื้อถอด
พี่อยากหน้าของ
ไม่
เลย
ใครพี่อยากหน้า
อะไรที่เป็น
พี่ถอดที่ใส่
ถอดเลยเสื้อ
ดวงอ่ะ
มาก่อนพี่ถอดที่ใส่มาก่อน
ถอดเลย ถอดเลย
กูต้องใส่เป็นคนหมายถึงกูต้องอยู่นานที่สุดเหรอ
อ้าวอาดยัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไปค่ะ
กลุ่มเลยกลุ่มกูแก
มากลุ่มบะเก
โอมานี่มากลุ่มกูแก
กลุ่มบะกลุ่มบะเก
กระดิ่ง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 
สรุปได้ของน้ำหนึ่งซ้ำ
แสดงว่าดวงมันต้องมาแล้ว
ถูก
แสดง
ล่ะ
เออ
ว่าดวงพี่เข้ากับนี้
โอเค อัญเชิญของของคุณพี่ค่ะ
พี่
เอามาโชว์ก่อน
หนูบอกเลยว่าเดี๋ยวเปิดกล่องที่ผม
แล้วโหแล้วดูกล่องมัน กูจะบ้า
อันนี้คือ
มีกางเกงให้ด้วยเหรอ
เออนี่พี่เห็นลายก่อนนะแทนแทนชิง
มีกล้ามปะเนี่ย
พี่จะเหมือนชาวีอยู่อย่างนึง
มีสร้อยทอง
มีทองมีทอง
โอ้ยตอนแรกฉันจะซื้อตัวนี้
แบบ อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์
เศรษฐี อยากเป็นเศรษฐี
แล้วนมใหญ่ไง
โปมาก
โปมากมันเซ็กซี่เกินนะพี่เอาใส่ทับได้
แต่แด่แด่แด่ เฮ้ยถ้าสมมติวันนี้ฉันไปไดกอล์ฟอะ
ก็รวยคนรวยเข้าไปได้กอบกันพี่ถูก
ทรงเสียพี่
คือถูกแล้วใส่
เขาเขาจะเรียกพี่ว่าเสียหนูพูดเลย
นี่ไงที่ไปทำบุญย่านาคมานี่ได้เป็นผลจริงแล้วเนี่ย
เรายืนอยู่แบบ
ถูก
เฮ้ย
เย้สาวสาว
นมใหญ่เลยนมใหญ่เลยอุ้ยเซล
สาวสาวๆของเซลกัน
แบบห้องน้ำไปทางไหนครับห้องน้ำไปทาง
เล่นเวทมากี่ปีคะเนี่ย นึกว่าขนมปังปลาวะ
คือ คือนมใหญ่กว่ากระเพาะอะตอนเนี้ย เป็นไปได้ไงวะ
แล้วตอนนี้นมอยู่ที่
นมใหญ่กว่าหน้าอีก
นมอยู่ที่เอวจริง
โอเคอ่ะต่อไปค่ะน้ำหนึ่งลงต่อ
น้ำหนึ่งต่อก็ได้
มากูมาเก
ไม่ได้โกงไม่
มาเกมาเก
ไม่ได้โกงมัน
ไป
กะลิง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 
กะลิง บอกว่าเสื้อมันน่าเกลียดอ่ะ
เสื้อมันเก็บ
ได้ของโมบาย
มันเข้ากับเธออยู่นะ
เจอแน่
เป็นเสื้อบา
เธอฉันต้อง in character
มันขำนำเลย in character
แต่เด้
เป็นเพื่อนกัน
ไม่เราเราอยู่ข้างกัน
แล้วเป็นเสื้อกล้าม แล้วเป็นถ้าคุณผู้ชมเห็นใกล้ๆอ่ะเป็นเสื้อกล้ามที่เป็นรูอย่างนี้ด้วย
detail
จะไปใส่โกโกวา
ใส่
โอ้
โอ้โห
ย
เลยใส่เลย
โอ้ยสมแล้วที่เป็นเพื่อนกันแล้วนั่งอยู่ข้างกันห้องน้ำไปทางไหนครับ
ไม่แล้วถ้าเธอใส่ทับ อุ้ยอันนี้เขามีนี่ด้วยนะ sexy line เอ วี line ตรงนี้เนี่ยแบบอย่างนี้เลยเป็นวีอย่างนี้เลย
อ่า
นั่ง in character เหมือนพี่แก้วนะ
โอเคโอเคแล้วใส่ทับไปเลยเหรอ
ใส่ครับไปเลย
ทำเลยจะได้ดูตัวใหญ่
เป็นคาร์ดิแกน
เสริมกล้าม
อืม
โอเค
เอาละ อันนี้โคตรแมนเลยดูดูดูมีหัวนมด้วยเนี่ย
เฮ้ย พี่สะดืออยู่ที่หัวเข่าอ่ะพี่ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ
เฮ้ยใส่แล้ว feel หล่อมากเหมือนใส่เสื้อบาสอะไรอย่างเงี้ย
เออเออไม่ได้ถอดแต่แต่ถ้าถอดข้างในออกนี่เป็นรูเลยนะเป็นรูจริงนะเสื้อเนี่ยไม่
เฮ้ยมันก็ feel เหมือนใส่เสื้อบาสไงเท่ๆ
อ่ะ
เออโอเค
หล่อๆใส่
อันนี้ใส่ไปทำกิจกรรมอะไรต่ออันเนี้ย
ปล่อยมวย
บาสไป
ปล่อย
ไปเล่นบาสไปเล่นบาส
เออไปเล่นบาสก็ได
นั่งสมาธิดิทดสอบสมาธิในจิตใจของรอบข้าง
้
ทดสอบสมาธิ
โอเคเสื้อกล้ามของแท้นะคะ
อ่ะต่อไปโมบาย
กุมมาละกุมมาเก กุมมาละกุมมาเก
ลิงกะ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 ลิง
เย้
พี่แก้
ของฉันน่ารัก ไม่น่าเกลียด
เดี๋ยวแล้วถ้าถ้าโมบายแล้วพี่แก้วแล้วหนูจะให้ใคร
เออ
กูได้ตัวเองเหรอ
ก็ต้องนี่ก็ต้องได้ของนี่
แล้วพี่แก้วก็ต้องให้หนู
กูไม่น่ารัก
โอเค
อ่ะงั้นเป้โมให้ให้โมบาย
มันเหมาะกับโมบายมันก็คือ
กระเต้นเหรอ
หน้าหมา
มันคือหน้า
ฟันดิ มายิ้ม
มายิ้มนี่หน้าเหมือนกันสองด้านเลยนะมายิ้มเป็นคน
ไม่ได้เหมือนฉันเลยอ่ะโอเคของฉันเป็นธีมผลไม้
ว้าย
ว้ายทุเรียน
โยสีเขียวโอ้โหโอ้โห
เป็น
เขียวอือเลย
น้ำทุเรียน
โอ้ยสีเขียวมาตามหลอกกูแล้ว
ไม่น่าเกลียดของฉันน่ารักไม่เป็นไร
โอ้โอ้ทุเรียนแบบไม่มีเนื้อ
หนูใส่ขึ้น บี ที เอส ไม่ได้นะ คนหนักไปแทงคนอื่น
น้ำที่
หูแหลมเวอร์อยู่ใกล้ไม่ได้แล้วเนี่ย
เป็นคน
ใครเดินใกล้นี่โดนทิ่มแทง
โอเคนี่เป็นปกคลิปนะคะ โอเคช่วงต่อไปเป็นช่วงจับของขวัญธีมงองูนะคะ
โอ้นอยออกโอ้นอยออกพี่แก้วอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหมาแล้วมาแก้
มาแล้วมาแล้วเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
โชคชะตาฟ้าลิขิตแล้ว
ไม่เป็นไรมันแบ่งกันมันให้กันได้มันให้กันได้
ให้ใครให้ให้ให้ใคร
มันให้กันได้
อุ้ย
มันเป็นของที่ทุกคนต้องใช้ค่ะ
แต่พี่แก้วไม่ใช้เหรอ
พี่แก้วไม่ใช้ไง
เอาจริงเหรอทุกคนต้องใช้เหรอพี่แก้วไม่ใช้
เราเป็นใครอ่ะ
จริงมันน่ารักมากหนูอยากได้ถ้าพี่แก้วไม่เอาหนูเอาเองก็ได้
เอ้า
เอา
ใช่ฉันต้องเอาอยู่แล้ว
งองู
ยังไงจ๊ะ
เงี้ยน
หมวกกันน็อกหัวจะได้ไม่กระแทก
แต่พี่แก้วต้องไปประกอบเองด้วยนะเนี่ย
อุ้ยน่ารัก
นี่มีกระจังหน้าให้ไปประกอบเองด้วย
พี่ต้องซื้อมอไซค์แล้วล่ะ
พี่ต้องใส่แล้วว่ะ
เป็นอย่างนี้แล้ว
อุ้ยมีหูด้วยอันนี้หูปะ
อันนี้ไม่ใส่ตรงไหน
นี่ไงกระจังหน้าไม่ใช่เหรอ
ใช่มันมีหูด้วย
ใช่
พี่มันน่ารักมาก
บอกแล้วเป็นไง
น่ารัก
เป็นของที่ต้องใช้อะไรเงี้ยเงี้ย
เออจริงพี่แก้วไม่ใช้จริงทำไงอ่ะ
ก็พี่ก็ใส่เวลาขับรถพี่ด้วย
เออมันก็ปกป้องสองชั้น
ใช่
เดี๋ยวว่าจะใส่ลงไปเอาข้าวอยู่นะโอเค
โมบาย
โมบายใครคะ
นี่ไม่เอาเป็นทรงนะเนี่ยที่เป็นแบบ
ฉันอยากให้โมบายได้มากของฉันอะ
ทำไมอ่ะฉันทำดีอ่ะ
มันเหมาะกับเธอ
คุณน้ำหนึ่ง
อ
กุมมาเลยกุม
ไม่ของฉัน
โอเค
มาแก
ไม่คุณมาเลยกูมาแก
เอาตอนแรกอ่ะฉันคิดไว้สองคอนเซ็ปต์
อืม
แต่ว่าเนี้ยลืมเอาอันหนึ่งมา
เออ
อันนั้นอะไว้ใช้งับแต่ว่าเดี๋ยวจะตามมาแต่อันเนี้ย
อะไรงับ
ไว้ใช้งีบ
เฮ้
เอ้ยของดีแล้วเนี่ย
ย
เป็นที่ปิดตาไอ้นำ
ฉัน้ก็มียังไม่ได้ใช้เลยมาห้าปีแล้ว
แต่มันดีจริงอันเนี้ยมันดีจริงมันถ้าเกิดวันไหนที่แบบเครียดๆหรือว่านอนไม่หลับอ่ะคืออันนี้เป็นที่ปิดตาไอน้ำแบบอุณหภูมิสี่สิบองศา
อุ้ยขอบคุณนะคะ อุ้
อื
ยฟ้าอาฟู
ม
อันนี้นะคะมอบให้
แล้วอันงับคืออะไรบอกได้ไหม
อันนี้คืออะไร
อันงับคือที่หนีบผม
อุ้ยดีเลย
ฮะ
ที่งับผมที่มันเป็นแบบที่หนีบผมใช่
อ๋อที่รวบหนีบผมใช่ไหม
อ๋อเหรอ
อ๋อนึกว่าไดสันแฮร์สเตรท
เอ อ
โอ้โห
โอ้โห
งบเท่าไหร่อ่ะงบสองร้อย
ไม่แล้วอย่างนี้ก็เบเบ้ก็ต้องได้ของพี่แกวะ
จริงๆก็เหมาะกับเธอเหมือนกัน
อะไรวะ
กุมมาละกุมมาแก
ไม่แล้วมันไม่ยอมวางกระเป๋าเลยแต่มันถือถือเข้ามา
ใช่สะพายอยู่นั่นก็เลยงงงูคือ
เวลาไปแบบ
แล้วมันเป็นอะไรงอยเหรอ
เวลาแบบไปที่พักที่มันมีสระว่ายน้ำหนึ่งชอบว่ายน้ำและอันนี้ก็เหมาะม
งึม อืม
อะไรอะเง่นเง่นกันเง่นกันน้ำ
าก เงือก เงือก
แล้วขนาดของใช้ได้ทุกคน
ฉันอยากได้อ่ะ
ใช่ไหมมันเหมาะกับเธอ
ฉันอยากได้อ่ะมันมีคีบปะ
ใส่ใส่เลย มันมีก็นี่
ก็นี่ไงคีบ
เอ้ามันต้องมี
ก็นี่ ไม่มึงต้องเอาตีนใส่
ไม่ใช่มัน
หรอโอ้
มันอันละสองร้อยหนู
อนาถมาก
อุ้ยแล้วข้างบนเป็นกล้ามข้างล่างเป็นคีบ
เป็นนายเงือกเป็นนายเงือก
เธอก็เซ็กซี่อ่ะ
อยากจะอยู่กับคนบนดิน
ใส่ไปดูหนังเลยนะใส่นี้ไปดูหนังเลยนะ
ถูกถูกถูก
อุ้ยเลิศอ่ะ
ฉันคือมีนานุช
เดี๋ยวฉันใส่เท้าให้นะ
ไหนอะ
ถูกถูกถูกนี่เออถูกถูกถูก
อย่าหันตีนให้เขาดิหันครีบหันครีบอย่างนี้หันเอียงมาหันเอียง
ใส่ข้าง
ทำตีนให้มันบานๆหน่อย
ตีตีขาตีขา
ฉันคือมีนานุชอ่ะพี่แก้วพี่แก้ว
อ่ะของฉันของฉัน ของฉัน
โอ้ ยของเบเบ้ได้ของดีอ่ะ
ของดีแน่
เกินงบ
ฉันก็ได้
เลย
ไปเยอะเลย
ของดีเหมือนกัน
ว้า
วาย
เพื่อสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดมา
วของดี
คืออะไรอ่ะแกะเลยดี
ให้ แกะเลยตอนแรกฉันเข้าท็อปไปมีช้อยคือเงาะกระป๋อง
งา
โอ้โหถ้าได้งานนี่
โอ้ ไปทำอะไรอ่ะปลูกอะไรดี
ได้งาแล้วก็งอบ
ฟิน
งอบกันแดด
งอบ
ถ้าได้งานนี่คือเราเป็น
แต่ไปเจอสิ่งนี้อุ้ย
ของกินสุขภาพ
มันแบบน่ารักมากก็เลยเอานี้แหละ
คืออะไรวะ
รออะไรเนี่ย
ตุ๊กตางูน่ารักนะ
อ๋อตุ๊กตางู
เธอเธอลองแกะดูก่อน
ทำไม
มันเป็นงูเอาไว้งีบกลิ่นองุ่น
งูจริง ว้ายขอดมด้วยขอดมด้วย
กินองุ่นจริงๆด้วยมีมีมีนิดนึงอ่อนๆจาง
อ้าวไม่มีกลิ่นแล้ว
อืม
แล้วมีมงกุฎด้วยดูดิ
ๆว้าย พญางู
งงงง
ดีแล้วไม่ได้
ให้น้องงูไปนอนก่อน
แต่มันน่ารักมากเลยอะแต่มันเป็นใส่เป็นแฟชั่นได้นะ
เอาเหรอ
ไปกระหน่ำทุเรียน
แฟชั่นกับหนามทุเรียนเหรอ
yes
เป็นพญา
นี่ก็คือของขวัญปีใหม่ที่เรานำมาแลกกันนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบว่า เอ้ย เห็นเสื้อที่พวกเราใส่รู้สึกว่าเอ้ยชอบอะไรอย่างงี้จะไปซื้อตามก็ย่อมได้นะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วเราอวยพรปีใหม่ทุกคนไปยังไง
อวยไปหลายคลิปแล้ว
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ยังดูคลิปนี้จนมาถึงคลิปนี้อะไรวะยังติดตามพวกเรามาหลายปีเลยนะคะ
ปีแล้ว
สองปีสองปีก็หลายปีแล้วยังติดตามอยู่
ก็ Happy New Year อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ Happy ตรุษจีน
ถ้าใครอยากดูคลิปที่ตลกมากกว่านี้อีกนะคะ สมัครสมาชิก
Behind the scene Behind the clip
มันจะตลกกว่ามากกว่าที่ทุกคนเห็นอันนี้ เป็นบางอย่างที่อาจจะออกอากาศไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีอยู่ในสมาชิก
แต่ก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ SERTIST มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ใช่
ร้องกันนะ
สายตา
ของเธอจะ
มองแค่คุณคนเดียว
เยอะ เยอะ
มองแค่คุณคนเดียว
เยอะ
เป็นซิงเกิลที่เราทำกับทางค่ายมา
ใช่มาที
ทางมา
เรามามาเห็นเราสภาพนี้เขา
ก็รู้
ก็สายตาจะมองแค่คุณคนเดียวตอนนี้
ก็คงก็ถ้าใครเจอเราคงไม่มองคนอื่นแล้วล่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบนะเพลงนั้นเพราะว่าพวกเราก็ชอบนะ พวกเราชอบ
เออมันก็แบบเฮ้ยดู
ชอบมากเลย
เขินๆดีนะ
ใครเอาไปแบบตัดผมตัดคลิปแล้วเอาเพลงเพลงใส่ก็ได้นะคะใครที่แบบ
ส่งไปจีบใครหวานใจหวานใจก็ย่อมได้นะ
เอาเราไป
ถูกถูก
เอออย่าลืมไปรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ
โอเค
ชื่อเพลงว่าอะไร
สายตาของผมจะมองแค่คุณคนเดียว
แค่ คือพูดชื่อเพลงได้คือร้องเพลงได้เลย
ถูก
ร้องได้ครึ่งฮุกเลยนะ
ใช่
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
ใช่
ของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนด้วยที่แบบติดตามพวกเรามาอะไรอย่างนี้
ดูอาหมวยทั้งสี่ท่านที่อาหมวยเป็นอาหมวย modern
อาหมวยแบบผสมคริสต์มาส
ถูกเพราะว่าถ่ายตอนคริสต์มาส
เป็นอาหมวยใหม่พรมอ่ะอาหมวยคาร์ดิแกน
เออ
ใครสมัครสมาชิกจะได้ดูเบื้องหลังด้วยใช่ปะลงไป
ก็ได้ก็เออเป็น
เป็น
exclusive
โอเค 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 บ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กด
กระดิ่ง
ด้วยนะคะ
บ๊ายบายซินจียูนีซินจีอะไร
อะไรอะ
เจียยูอีค่ะ
แตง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 
เจยูหนีสินี่หัวใจ
จินนี่ใช้หัว
บายบายสายตา
โพสโพสโพส
มองแค่คุณคนเดียว
เงือกทเวิร์กเงือกทเวิร์ก